สวัสดีครับผมอุ้ม G สี่ห้า นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม FruitReborn นะ เป็น อี พี ที่ห้าแล้วครับ ก็วันนี้ก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมครับ
จะไม่แข่ง
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมต้น G สี่ห้าครับไม่ใช่
เออ
Tonernine ครับ
เออ Tonernine นะครับ
ครับวันนี้พี่อุ้มจะพาผมทำอะไรครับ
อยู่ วันนี้ผมจะพาทุก พี่ต้นแล้วก็ทุกทุกคนนะ
อืม
มา บอกวิธีอัพ status ครับผม พอดีว่ามันมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์มา ถามว่า เออ อัพ status อัพยังไงนะ ผมก็จะบอกเลยว่า อัพ damage นำนะ ทำไมถึงอัพ damage นำ เพราะว่ามันจะได้ฟาร์มเร็วๆ นั่นเอง แล้วก็อัพ อัพเกราะขึ้นมาเป็นลำดับที่สอง แล้วก็สุขภาพลำดับที่สามครับ ตามนี้เลยนะ นั่นแหละ ไม่มีอะไรมากเลยเนี่ย สมมติว่าเรามี damage อ่า เยอะใช่ไหม เราก็จะตีมันตายเร็ว ซึ่ง อ่า ตัวละคร มอนเนี่ย มันแทบจะไม่ได้ตีเราเลยด้วยซ้ำ เพราะงั้นมัน พวกเกราะพวกเลือดอะไรมันจึงไม่ค่อยสำคัญเท่า damage นึก นึกภาพออกไหมครับ เออ ท่าน ก็ประมาณนั้นแหละ นะ
อะไรจะมาครับพี่อุ้ม
อ่า ผม เดี๋ยวผมจะพา ไปดูพี่ต้นฟาร์มหน่อยนะ ตอนนี้เขาฟาร์มถึงไหนแล้ว ผมว่า น่าจะ มอนสองร้อยห้าสิบได้แล้วนะ จริงๆไม่
รีบไปไหนวะ กูอยู่นี่กูอยู่แป๊บเดียวนี่
มันได้
มันเวลมันขึ้น
มันได้อันนี้ไวไง
มันอยู่นี่มันมี quest ไงพี่อุ้ม แล้วแต่มึงอะกูจะลองไปก็ได้เดี๋ยวกูทำ quest อันนี้เสร็จก่อนแป๊บนึง
มามามาลองดู
เดี๋ยวกูทำ quest อันนี้เสร็จก่อนกูเพิ่งรับมา
เออเนี่ย เอาเวล สองร้อยก่อนก็ได้นะ
กูรับขั้นนี้เลยเหรอ มึงอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ นี่แหละ
โอ้โหกูกูไม่ขึ้นนะครับนี่กูไอ้นี่
เออน่ะลัดเลยน่ะ เดี๋ยวตีให้เออ
อ๋ออ๋อให้กูลาด เออมึงก็ตีให้กูลาดดิมึงไปตีตายดิ
อ้าว ทำไมมันไม่ตีอ่ะ
เออทำไมมึงไม่ตีอะ
เอาเนี่ย ตี ตีเลยนะ
แต่ใจเย็นดิ
<laughs>
ว่ามันขึ้นเท่าอยู่นู่นนะอยู่นู่นมี
โอ้โห
quest ด้วย มึงตีตายกันเลยพี่อุ้มครับ
แบบนี้ต้องไปเวลสองร้อยห้าสิบว่ะ เดี๋ยวลองไปเวลสองร้อยห้าสิบก่อน เดี๋ยวค่อยตามมานะ
กูยังไม่ขึ้นสักเวลเลยกูมาอยู่นี่ มันไม่มี quest
เออเนี่ยต้นเวลสองร้อยห้าสิบได้อยู่
มันยังไม่มี quest นี่ไง
เนี่ย เนี่ยตีไว้เหลือ เหลือนิดนึงอ่ะ เออ
โอ้นี่แต่พี่อุ้มกูตีแทบไม่เข้าเลย
เอา
กูตายกูยังไม่ได้เวลเลยอยู่นี่กูได้เวลเดียวเองกูเออกูมากับมึงกูได้เวลเดียวตัวเนี้ยกูรับ
ตายเลยเหรอ
quest อยู่นู่นมันตีแป๊บเดียวมันขึ้น
โอเค เดี๋ยวไปที่เดิมก็ได้นะ อันนี้พี่ต้นอัพ status หรือยังครับ
กูอัพตลอดไม่ปล่อยแน่นอนใส่ attack ไปหกร้อยกว่าแล้วตอนนี้แต่เลือดกูแทบไม่ได้อัพเลยวะ
อื้อหื อ ไม่ต้องอัพหรอก อัพเกาะแทนดีกว่า
ไม่ให้กูมีเลือดเหรอ
เลือดมันมันขึ้นตามเลเวลอยู่แล้วไง
มีเลือดมากๆเลยเดี๋ยวกูกำลังตีเนี่ยไม่กูอยู่นี่กูแป๊บเดียวกูได้สี่เลเวลอะ
บึ้ม เร็วมากเลยนะ ผมไม่ได้เข้าเล่นเกมนี้มาวันสองวันแล้วเนี่ย เวลผมไม่ขึ้นเลย
มันก็ไม่เล่นเวลก็ไม่ขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวเราต้องไปตีหนวดดำก่อน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปตีหนวดดำมา คือ เอาจริงๆผมสารภาพตรงๆ ผมยังไม่สามารถล้มบอสได้ <laughs> ล้มบอสเกาะเวลพันได้นะ แต่พวกหนวดดำพวกไคโดพวกอันนี้เนี่ยบิ๊กมัมเนี่ยผมสบายชิวๆแล้ว เมื่อก่อนตายสามสี่รอบกว่าจะคว่ำได้
ไม่
อ่ะเดี๋ยวมันตายละ เรียบร้อย ดวงจันทร์ดวงเบ้อเร่อเลย อยากเร็วกว่านี้ไหมต้น เดี๋ยวจะบอก
ใช่ไหม
เอ้ย อันนี้ผลปีศาจอะไรนี่ ฮะ
ผลอะไรแล้วก็ผลแสงที่กูใช้เนี่ย
ใช่เหรอ
แต่อันวงกลมกูไม่รู้
ไม่ไม่ผลแสงอะไร ทำไมมันเป็นเหมือนพลังคลื่นเต่า
แล้วก็มันอันนี้มันเพิ่งอัพเวลสามไง
ทำไมผมไม่มีอ่ะ
อ้าวกูไม่รู้มึงยังบอกว่าผลอันนี้กูกายกันเลยเมื่อวาน ไม่ใช่เมื่อวาน มึงบอกว่ามันไม่ได้โหดกูก็ว่า มันก็เป็นผลระดับ legend เลย แต่มันไม่ใช่ระดับนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปตีไปตีบอสเวลห้าสิบอ่ะได้ได้ ได้อันนี้เยอะกว่า เชื่อกูเนี่ย
นั่นเลยได้เวลอะ
เนี่ยเออ ได้เลเวลเยอะกว่านี่มาเลยครับเนี่ยผมจะไปจองให้เนี่ยจองวัดให้เลย
ผลแสงโหดด้วยว่าตีแรงนะนี่
เนี่ยผมโดนทหารเรือตีอยู่เนี่ยสโมเกอร์
แล้วกูต้องไปยังไงกูต้องว้าไปหรือต้องบินไป
บินมาเลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยโดนสโมเกอร์กระทืบอยู่เนี่ย
อ่า ที่ไหนไม่ได้ยินกูไม่กลัวหรอก
เออนี่แหละ เอาเลยต้น
กูน่าจะตีไม่เข้าอ่ะ กูตีกูตีหลักพันอยู่
เออนี่ตี
โอ้กูตีทีละหนึ่งเลย
ตีเข้าอยู่เนี่ยใช้ skill เอา สลับ skill อ่ะ
เออกูสลับอยู่
เออ
เดินตีกูได้นะเนี่ย เออกูตีมันสองพันอยู่เว้ยแต่ก่อนตีไม่เข้า
เนี่ยเห็นไหมเวลขึ้นเท่าไหร่
เอาดี ขึ้นมาสิบกว่าหรือยี่สิบเกือบยี่สิบเวล
เออนั่นแหละมันได้เร็วกว่าแล้วก็มาตีอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่นี่
เยอะ มาดิโอ้โหเลือดยังเยอะ เลือดยังเยอะ
นั่นแหละ ได้อยู่ เป็นไง
ได้อยู่ครับพี่ตุ้มครับ
ตีบอส ไอเวลมันขึ้นเร็วกว่าเห็นไหม
เออได้อยู่เร็วไว
แล้วก็เล่นกับเพื่อนเนี่ยมันมันบวกคอยกับบวก อี เอ็กซ์ พี อีกห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
เออ บวกเงินอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เงิน อะไรประจำสัปดาห์
ไม่หมายถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่มันขึ้นคูณสองอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ไม่รู้
อันนั้นบวกเงินห้าเปอร์เซ็นต์กับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็บวกเงินประจำสัปดาห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์คูณสอง
อ่าใช่มั้ง
ก็เหมือนเราเข้าเกมเราจะได้ร้อยหนึ่งเราเข้ากับเพื่อนเราจะได้สองร้อยไง
เออรวยจัดรวยจัด
ใช่ไหมครับ
นี่แหละตีตัวนี้ได้
ในบ้านตรงไหน
ตีตัวนี้ได้ก็น่าจะเวลเกือบสามร้อยแล้ว
โอ้โหเลือดสามแสนกูไปตีไม่ได้เป็นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้แป๊บนึง
กูเลือดกูเลยแบบน้อยไม่ไหวแล้วไปเร็ว
เออไปบินรอบๆก่อน
เรื่องกูกำลังเพิ่มอยู่
เออ
มึงให้เลือดมันเหลือหลักพันนะกูตีได้เลย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ววะหลักหมื่นวะ
แปดหมื่นแปดหมื่น ขนาดมึงยังตีมันยากอะกูไม่เหลือแล้วกูบอกเลย ตีธรรมดาก็ได้มึงอะโหดขนาดนี้
สี่หมื่นแล้วอ๋อ
กี่หมื่นแล้ว
สองหมื่นอ๋อได้ไหม
ยังยังไอ้ไอ้เอาอีกหมื่นหนึ่งได้ไหมตีธรรมดาได้ไหม
<laughs> กูกลัวมันไอ้นี่จังเลยวะ ไม่ต้องเราเอาขาแตะพื้นดิต้น
น่ะกูตายแล้วมึงจะเพิ่งตีมันตายนะ
เออเออรอได้
กูจะได้ตีมันนะชาติเนี้ย กูเข้าไปกูก็เรียบร้อย
ใช่มันนับเวลาเกิดอยู่ไง เออได้อยู่ต้นได้อยู่ได้อยู่
ตีทีละ
นั่นแหละ
มึงมึงออกไปมึงออกไป
เออกูออกไปแล้ว
ให้มันตามมึงให้มันตามมึง ตีตาย
เออน่ะ ได้เท่าไหร่
ได้ได้สิบได้สิบเลเวล
เออ
<laughs> จากสองร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นสองร้อยหกสิบแปด
ทำ หนวดดำนี่ไหม
ตอนทำตรงไหน
เนี่ยหนวดดำอยู่ในเกาะเดียวกันตรงข้ามเลยแต่มันจะเวล เวลสี่ร้อยนะ
โอ้โหอันนั้นยิงแล้วเลย กูตีไม่เข้ามึงต้องทำให้เลือดมันเหลือน้อยๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงลองทำดูก่อน ตอนนี้เหลือ ห้าแสน ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือสองแสน เอา skill หนึ่งไปเบาๆ
อืมเบาๆ
skill สองไป
กูทำ quest อยู่
เบาๆมาต้นเหลือสองหมื่นแล้วต้น
อยู่ไหน
มาจัดเลยต้น
เลือดมันแปดแสนเนี่ยนะ
เออเนี่ยกูตีเหลือสองหมื่นเก้าเนี่ยนี่ เอามึง
กูเห็นเป็นแปดแสนนะ
ไม่ใช่
ไม่กูเห็นมันเป็นแปดแสนนะเว้ยมึงดูจอกูไหม แป๊บหนึ่งกูกำลังไปใจเย็น
เนี่ยผมตีเหลือสองหมื่นเก้าแล้วครับเนี่ย
โอ้โหกูตายโอ้ได้เห็นละเอ้าเมื่อกี้น่าจะเน็ตไม่โหลดเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆกูกำลังไปใหม่
เนี่ย ผมตีเหลือหมื่นเจ็ดแล้วเนี่ยพี่ต้น
เออมึงใจเย็นๆแป๊บนึง
ไปยืน ไปยืนตีมันอยู่ไกลๆนะ
ไม่รู้เลย เอากูตี
เออ
กูตีทีละพัน
เออได้อยู่
ตัวละครกูมันจะเข้าไปทำไมวะ กูตีไกลแล้วตัวละครกูปล่อยกดกด auto fight มึงพุ่งเข้าไปเลยเวนกันเอ้ยมึงอยู่เฉยมึงอย่าเพิ่งตี
เออไม่ได้ตี
มึงล่อมันก่อน มึงล่อมันก่อน
ถ้าผมตีอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นยังไงวะมันจะเหลือน้อยไหม
มันก็ตายเลยนะครับ
ใจเย็นพี่ต้นอย่า
โอ้โห
อย่าเข้ามาแบบนี้
มึ งก็ไม่บอกมันดิว่ามันทำ damage ยังไงมึงก็ไม่บอกอะไรกูเลยมึงก็ให้
มัน
บอกแค่ว่าไปตี
damage มันเป็นเหมือน เหมือนบ่อบ่ออะไรสักอย่างอะ เดี๋ยวนะคอยดูพี่ต้นนะ กด F ก่อนอย่าลอยมันใช้ไม่ได้
นะมันก็วิ่งเข้าไป
ไม่เราเราก็อย่า
auto
auto ดิ
ไม่ auto กูก็ยิงไม่โดนนะครับโอ้โห
เออน่ะน่ะน่ะได้แล้วต้นได้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เป็นกรรม
เออ เดี๋ยว เออใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือหมื่นหนึ่ง
ทีละพัน
เหลือหมื่นหนึ่ง
เหลือเก้าพันละ
แปดพันแล้วต้น
กูจะได้เวลเยอะขนาดไหนวะโอ้โหกูตายอีกแล้ว
เออเหลือเจ็ดพันไม่เป็นไร เอ้ยถือว่าดีนะ
โคตรเบา
เนี่ยผมนั่งรอเลย
ก็ damage กูมันเบาไงมึงให้กูมาฝืนตีไอ้พวกอะไรเนี่ยเลเวลเยอะๆเนี่ยกูตีไม่ได้วะ
เออมันจะได้ขึ้นเวลไวไง
กูอยากรู้ความไวมันจะไวแค่ไหนไง
เฮ้ยเหลือสามพันอ่ะ เอ้ยพันหนึ่งอ่ะต้น
จะตายแล้ว
เอ้ยสี่ร้อยสี่ร้อยเออ
เออกูตีได้ละ
เป็นไง
ได้เวลเดียว
ฮะ
ได้เวลเดียวจากสองร้อยเจ็ดสิบเป็นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพราะว่า damage ส่วนมากมันมาจากมึงไงกูรัดกูก็เท่าเดิมอะ
ใช่เหรอ
กูบอกเออกูบอกมึงละกูไม่ได้โกหกมึง <laughs> damage ส่วนมากมันมาจากมึงแล้วกูไปรัดเอามันก็ไม่ได้
โถเอ้ ย โถเอ้ย
รีบ มันตีกูไม่เข้าเลยนี่หว่า
เออเพราะมึงเวลเยอะแล้วไง
แล้วกูจะได้สักกี่เวลกันเชียวเพราะว่าตอนนี้กูเวลเดียวแล้ว
เนี่ยตีสองตัวก็น่าจะได้สามร้อยแล้ว
ไม่ถึง นั่นได้ห้าเวลเอง ยิ่งเวลสูงมันยิ่งขึ้นช้า
เออ
คิดว่านะ
ไปเวลร้อยไป ได้ห้าเวลมันก็มันก็เป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบ
กูอยู่นู่นกูทำ quest เดียวกูได้เก้าเวลอะ
มันก็ได้เจ็ดสิบเท่าไหร่วะ
จากสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดได้ห้าหกเวล ตอนนี้กูตีกูไม่เข้าอ่ะ
เร็วมันมันเร็วจริงๆจริง
ได้ครับเร็วก็เร็วเลยครับพี่อมครับเร็วมากๆผมนั่งชิวๆรอเลยครับมันตีกูไม่เข้าครับ
แต่คอกโคไดก็ตีได้แล้วใช่ไหม ไอเวลสองร้อยห้าสิบ
คอกโคได คอกโคไดคือตัวไหนวะกูไม่เคยอ่านชื่อมันเลย
อ่าจระเข้ ไอที่ตัว ตัวอยู่บ้านหลังสีทองอะ
ตัวตัวนั้นกูตีไม่ได้มันไม่ได้ไม่ได้ damage เบาเกินไป เบาเกินไปที่จะไปตีเขา เรียบร้อยเออตีตัวนี้ได้เยอะกูได้ยี่สิบเวล
น่ะเห็นไหมแป๊บเดียว
ต้องให้กูออก damage คนเดียวมึงเข้าใจไหมถ้าถ้ามึงไปออก damage ใส่ทีนี้มันก็นำ damage มึง
ไปครับพี่ต้น
อันนี้เราจะมาเปิดได้ไหมพี่อุ้มกูมีเพชรละ
อ๋อมีเพชรเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรา
อืม
มาให้กำลังใจกัน
นี่นี่เนี่ยเริ่มๆ กูเปิดทีละอันดีกว่า
โอ้โหดูแล้วก็เกลือแล้วรู้เลยว่าผลอะไร
มันไม่ขึ้นโชว์ครับถ้ามันขึ้น เฮ้ยกูได้ผลอะไรวะ
ยังไง
ดูตรงไหนวะ ไม่รู้มีแต่ผลระดับ epic เปิดสิบอันเลยไหนผลเริ่มเริ่มมึง มึงได้หรือยังเริ่มเริ่มอ่ะ
ไม่ได้หรอกยากขนาดนี้ เผื่อเผื่อผู้เล่นใหม่มันโชคดีไงมันล่อไง
โอ้โหเฮ้ยผลระดับ rare มา common
แลนี่คือ epic ใช่ไหม
common ไม่ epic ก็ส่วน epic ดิมันไม่เกี่ยวกับ rare
แล
โอ้ย common rare common epic common
แลก็คือหายาก ไง
common common epic ก็หายากกันอีกไง ระดับ rare มันระดับที่สอง เกมนี้เดี๋ยวกูเปิดอีกก่อนกูเปิดทีละสิบเลย
เปิดเลยจัดไป
กูไม่เคยได้หรอก mythic อะ เอาลิปสติกไปก่อน โอ้ common มาสี่ลูก rare epic common ไอ้ common กูไม่ได้อะไรเลยกูได้ดีสุด epic
มาทุกคนมาตาผมสุ่มแล้ว
โอ้เรียบร้อย กูตีอะไรแถวนี้เหรอ
นี่เดี๋ยว เราจะเปิดเอาโกโกวาจะได้ไหมเนี่ย
จิบจิบ
ผลโกโกวา ไม่ได้นะ โอ้โห
เรียบร้อย
เกลือในตำนานจริงๆ
ไม่แต่เงินกูเกือบสองแสนแล้วกูทำอะไรได้วะ
สองแสนมันเอาอัพเกาะได้หรือจะซื้อผลปีศาจเอาเลยก็ได้นะ
แล้วมันเปิดขายไปแล้ว
มันขายอยู่ ประมาณ ห้าแสน
แสนหนึ่งไอ้ผลไอ้อะไรเนี่ย
อันนี้มันเป็นผล epic มันก็ไม่น่าใช้เท่าไหร่หรอก
ผลน้ำแข็ง
มันสุ่มเอาแป๊บเดียวง่ายๆเลย
อ๋อเออมันผล epic ว่ะ ไอ้ผล dark อันนี้คนซื้อไปแล้ว
มาเดี๋ยวผมอัพตัวนี้เลย
อีกหนึ่งชั่วโมงมันจะรีใหม่ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบ
โอ้ damage เพิ่มเยอะเลยนะเนี่ย
จะทำอะไรต่อนะครับพี่โอ
มา เดี๋ยวเรา มาลอง ตีมอนกันดูไหม เวลหนึ่ง
เตรียม
ปีดมาหรือยัง
ตีอยู่เนี่ยกู กูตีตายแล้วเนี่ยกูตีบทเลย
อ๋อ อันนี้ตีอยู่ใช่ไหม โอ้โห พี่ต้นโหดจังเลยว่ะ ตีแป๊บเดียวผู้คุมตายหมดเลย
โหดเดมอนเวลหนึ่ง
อื้อหือ เสียงอะไรวะ ตุ่มตุ่มขนาดเลย ดีมากเลยนะ
ตอนนี้พี่กูแหลม
เนี่ย ดวงจันทร์
ไปเวลไปไปเวลหรือไปไหน
เนี่ยเนี่ยผลสายฟ้าเนี่ยสายฟ้าฟาดต่อเนื่อง คนละเรื่องแล้วนะ สายฟ้าฟาดต่อเนื่องนั้นมัน Demon Slayer
ตัวนี้ ตัวนี้ไปเกาะนี่วะพี่
เป็นไงครับพี่ต้นแรงไหมครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้แรงไหมครับ
กูไม่ได้อยู่กับมึง อยู่ไหนครับอยู่ไหน ไปไหมนี่ไปไปเวลหรือจะไปไหน
อ๋อ พี่ต้น
กูอยากเปิดอีกกูไม่มีเพชรให้กูได้เพชรมาแล้วแต่ไหนวะกูเปิดอีกก่อนดิ
เออ จัดไป
เปิดอีกห้าอัน
จัดไป
คอมมอน
ผมก็ได้เพชรมาแล้วสามร้อยผมก็จะเปิดเหมือนกัน <laughs> เกลืออีกนะ
โอ้โหคอมมอน
ธรรมดา ธรรมดา
ได้แต่ผลคอมมอน
อ้ายเกลือจังเลยครับ เดี๋ยวเรารอดูพี่ต้นนะ เราจะได้อะไรบ้างบ้าง
ระดับแรกูก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน ได้แต่ผลระดับกากๆโอ้ไม่กอดได้แค่นี้แหละ
ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ได้อะไรเลย
มา เดี๋ยวเราจบคลิปกันเพียงแค่นี้ก่อนนะ ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะ ต้องการซับด่วนเลยตอนนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า
โอ้โห